อากาศร้อนๆก็น่ามาลงเล่นน้ำแล้วก็มาแช่น้ำได้น้ำใส นะครับเนี่ยเราจะมีช่วงต้อง เดินขึ้นไปข้างบนอีกหน่อยก็จะเป็นเหมือนกับน้ำตกเลยนะฮะน่าสนใจทีเดียว ว้าว ผมชอบนะที่นี่สวยดี แปลกตานะครับ แล้วก็ระยะทางที่เราเดินเข้ามาเนี่ยจากทางลงแล้วก็เดิน ขึ้นมาข้างบนก็ระยะทางเกือบสัก 3-4 เมตร 300-400 เมตรแหละนะครับเดินได้
This is the Grand Canyon.
แต่ช่วงหน้าน้ำก็ไม่น่าจะลงมานะครับน่าจะอันตรายหน่อย เพราะว่าน้ำน่าจะแรงอยู่นะฮะแล้วก็จะมี เป็นช่วงโขดหินอะไรเงี้ยแต่ว่า ช่วงนี้น่ามาเที่ยวนะครับช่วงหน้าร้อนน้ำน่าจะมีทั้งปี นะครับช่วงหน้าร้อนก็น้ำจะมีทั้งปีแหละ แล้วก็ จะเห็นว่าอย่างที่สตีฟบอกว่าก้อนหินจะไม่มีตะไคร่ ก็แสดงว่าน้ำเนี่ยเป็นน้ำที่ค่อนข้างจะสะอาดบริสุทธิ์นะครับ น้ำน่าจะมีการไหลผ่านซอกเขาเข้ามานะครับ ข้างบนก็จะมีต้นน้ำนิดนึงนะครับ